ดูต่อครับ อีกคู่คู่ เดิมครับจะดูว่าใครจะเข้ารอบสายนี้ครับ สนามที่เจ็ดนะ สนามที่แปดครับอันนี้ ทีมสองแสบเจอกับทีมเสียวัดนะ จะให้ดูต่อครับสำหรับเปตองคู่นี้ สายนี้อ่ะ ใครชนะ จะเข้ารอบนะครับ เข้าที่ ไปทั้งเข้าทั้งตีเลยครับ น้องนี้ คำนวณอายุไม่ถูกครับ <laughs> น้องเหมือนตัวเล็กเฉยๆ แต่ดูว่าต่างก็น่าจะอายุพอหน่อยๆแล้ว คู่นี้ต้อง ใครชนะจะได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่า กลับไปเจอพี่เออีกรอบหน้าหนักเลยนะครับ เพราะว่า เห็น แข่งเปตองมาจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่า พี่เอตกรอบแรกนี้ไม่ค่อยเห็นมีนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องชิงเอาชนะให้ได้ครับ ดูต่อครับน้องเขาตีผิดเนี่ยลูกนี้ต้องช่วยกันคุมแล้วมั้งครับ ดูต่อ ยังลูกเปตองออกนอก แจน <laughs> แต่เดินก็อ้อมไกล <laughs> แจนออก <laughs> โอเค <laughs> ดีล้วงถึง ดูนะครับ อันนี้ ทีมเสียวัดได้แต้มนะครับหัวแรกแต่ไม่รู้ได้กี่แต้มเดี๋ยวดูก่อนได้สองแต้มครับ คู่นี้ต้อง เอาให้ชนะกันให้ได้ครับกลับมาเจอพี่เอรอบหน้านี่หนักนะบอก บอกก่อนบอกก่อน เพราะว่าส่วนมากเห็นพี่เอเล่นไม่ค่อยตกรอบแรกนะครับเปตอง ยากยากอยู่ เสียวัดเข้ามาแล้ว น้องเขาก็ไล่ตีเหมือนกันนะเขาโอ้เข้าอะ เหมือนหลุดเนี่ย แพ้ล่างนะเจ้าเปตองหลุด เดินเลยพี่เดินเลย ไม่ไม่มีทางเดินถ้าไม่ตัดหน้ากล้อง อ่าดูต่อครับเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนครับ มาดูมือตีครับ จะดูน้องเขาตีอีกทีหนึ่งครับตีแม่น จอดไม่จอด ไม่ครับลูกลูกตกลากตายครับ ไม่รู้จักชื่อนักกีฬาเลือกทีมเสียวัดแล้วกันสองแสบตีจอด ได้เปรียบครับลูกนี้ตีจอดไว้ได้เปรียบลูกเข้าฮะ พี่เขาเข้ามากันนะครับ จะตัดได้ไหมโอ้ตัดได้ฮะ ตัวน้องก็ตีตี ดูตีลูกนี้ เตรียมลอย บองดองโอ้โหตรงครับไม่จอดครับแต่ตายครับ ดูเหมือนน้องเขาจะสวนนะอ่าดูนะครับซัดตั้งตายเหมือนกันครับ สองแต้ม ตอนนี้ลูกลูกในมือเหลือเท่ากันอยู่นะครับ เหลือสองเหล็กเท่ากัน อันนี้ดูครับ เข้าดี เดี๋ยวน้องเขาจะตีครับ เตรียมตัวตีครับ ลอยมา บ้อง โดนแต่ไม่จอดครับ เอาดูลูกเหลือคนละเหล็กเท่ากัน ดูว่าใครจะได้ น้องเขาเข้ามา อ้าว ได้หนึ่งเสียหนึ่งนะครับ เปตองไม้นี้ดูว่าใครจะได้แต้ม อันนี้เป็นมือรองตีนะครับ แซกบ้องตายครับทีมสองแสบได้หนึ่งแต้มครับ ทีมเสียวัดกับทีมสองแสบครับคะแนน ตามหนึ่งสองครับสองแสบดูต่อนะครับ อ่าน้องเข้าดีอยู่ในโซนอยู่ ดูพี่เขานั่งดูลาย เข้ามา โอ้ลุงนี่ปิดปีปิดนะอุ้ยเอามานี่หนู นะจะไว้ใช้กินต่อ ทิ้งเลยรอด ลูกนี้ไม่เปลี่ยนครับ มันวิ่งวิ่งเลยมา วัดขึ้นมาโอ้จงมาเอาสองเลยครับแล้วลูกเข้าใหม่ก็ดีด้วย อ่าทำตัวเองได้เปรียบดับเบิลนะฮะ น้องเขาตีบ้ง ภาพนะตรงนี้ ไปอีกลูกครับอ่า ก็ เสียเปรียบลูกจงนางอยู่ครับ เข้าครับดูน้องเขาตีตรงนี้ ดูลูกตีจากทีมเสียวัดครับ ต่อยปล่อยมือตรงเหมือนกัน ลอยมา บล็อกโอ้ยข้ามหัวนิดนึงนะ ดูจุดตกใหม่ครับยังตีได้อีกลูกหนึ่งนะครับบ๊อบ ตะกูจับใจ ไม่จอดครับไม่จอดลูกนี้ น้องเขาต้องเข้าคุมตีไม่ได้ เข้าปั๊บ เปลี่ยน ตอนนี้เหลือลูกสองเหล็กกับหนึ่งเหล็กเนี่ยครับ มาดูด้วยกันครับมาดูด้วยกัน ตัดสินใจตีนะครับลูกนี้ เพราะว่าเหลือเหล็กในมือได้เปรียบหนึ่งลูกน้องเขาตี บล็อก แทนตกรอบเลยเหรอแทน ถามเล่นถามเล่นแทนจะตกรอบจริงเลย ลูกนี้ต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อนนะครับอันดับแรกนะ จะได้ดูมือลองตีมั่งยังไม่เห็นมือโอ้ไม่ได้เปลี่ยนครับ ได้หนึ่งแต้มเลยครับ
ไม่ลงหินยังไงก็สอง
ดูพี่ก็จะเข้าแต้มสองมั้งครับ น่าจะเข้าได้อยู่ สองแต้ม ก็จะนำเป็น ดูดูคะแนนด้านหลังครับพี่ก็ขึ้นกี่แต้ม สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้ทีมเสียวัดนำ ดูต่อ หาน้ำกินครับหิวน้ำ ดูต่อครับ ดูต่อครับดูต่อ ทีมเสียวัด ขึ้น แก่นอีกแล้วครับน่าจะนำ เดี๋ยวตอนนี้นำไปแปดต่อ แปดต่อหนึ่งนะครับเริ่มนำห่างไปแล้วนะครับ คู่นี้ใครชนะเข้ารอบเลยนะครับ ถ้าใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบมาตัดล่างอีกทีนึง ขึ้นมาเข้าลูกนี้ดีครับเข้าในโซนด้วย ดูต่อดูต่อดูต่อ คู่นี้ ใครแพ้มาจะลำบากนะครับเจอพี่เอ ว่าพี่เอแพ้ไปนัดแรกนี่นัดสองเขา ไม่ยอมแน่ๆเพราะว่า ดูต่อครับ นี่ตีเปลี่ยนเกม เอาเขาเข้ามาอีกลูกหนึ่ง โอ้โหไม่เปลี่ยนมั้งครับลูกนี้ เข้ามาอีกลูกหนึ่งลูกนี้เปลี่ยนครับ เดี๋ยวจะได้ดู ทีม เดี๋ยวดูน้องเขาตีอีกลูกครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกตีจอดนะ จอดโอ้โหมัน จะบอกว่าจอดก็ใช่ไม่จอดก็ใช่ครับเพราะว่ามันห่างไปนิดนึงถ้าไปเข้าก็สามารถเข้าเปลี่ยน มาดูนะครับ เปลี่ยนนะเดี๋ยว ตอนนี้ได้เปรียบลูกนะครับทีมเสียวัดได้เปรียบลูกดูน้องเขาตีอีกลูก ตีเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับลูกตีจอดเขาเมื่อกี้ยัง อยู่ที่สองอยู่ ลูกนี้ต้องโดนนะครับบ้อง ลูกนี้จอดงามครับ เป็นลูกเข้าไปในตัวถือไพ่ได้เปรียบเยอะเลย อ้าวได้ดูมือลองตีแล้วครับ นี่เพิ่งเพิ่งจะเห็น มือลองตีไม้แรกนะครับหัวนี้เหลือ ลูกเข่งหนึ่งในมือสองลูกมีอะไรฮะ อ่าจะดูว่ามือตีตามจะตีได้ไหม ต้อง อ่าดูครับ อันนี้มือลองจะตีนะครับ ตีโดนจะได้สองแต้มก่อนทันทีนะครับ ไม่โดนครับ ลูกนี้ต้องโดนไม่โดนเสียหนึ่งแต้มนะครับ
โดนก็เล่นใหม่
โดนก็เล่นใหม่น้องเขาบอกครับ เพราะแต้มนำนำเยอะนะ อ่าดูนะครับดูมือลองตี โดนอ้าวซวยจอดด้วย กี่แต้มเนี่ย สาม สามก็เจม
โอ้
เอาไม่กี้เจมเลยครับเมื่อเมื่อลองตีจอดเจมอะ
เกมเลยครับ
เป็นว่าทีมเสียวัดเข้ารอบไปก่อนครับสนามนี้ ยังคนแพ้ยังได้ตัดภาษาไปตองเรียกตัดนรกนะครับต่อไปเจอของหนักเลยอะ เจอพี่เอ๋อะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสายนี้ครบทั้งสามรอบเลยนะครับ สนามที่แปดเนี่ย ต่อไปจะเป็นสองแสบเจอกับชูวังใหญ่นะ ดู สำหรับไลฟ์สดดูไปเรื่อยๆนะครับ